ใช
แต่ว่าคราวนี้เอาในมุมแบบไม่ไม่บอกคนดูเลยนะ
่
คิกใหม่กับคิกเก่าพี่เอกต่างกันเยอะไหม
ช่วงล่าง
ช่วงล่างหนึ่งแล้ว
ครับอ่าโช้ครั่วไหม
อ่า
อ่าถ้าโช้ครั่วก็เบิกนะครับเราเราไม่ได้เลือกว่าลูกค้า จี ที อาร์ เราจะดูแลมากกว่าเป็นพิเศษนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเรามองอย่างเดียวครับคือลูกค้านิสสันกรุงไทย
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me.
เอาครับหลังจากที่เราดูรอบคันตอนแรกกันไปแล้ว ก็ขออนุญาตนะครับ มาขับขี่กันบ้างแหมแขกรับเชิญวันนี้ขับไปคุยไปของเราครับเป็นพี่เอกครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอ๋
อ่าสวัสดีอีกทีนึงเดี๋ยวพี่เอกแนะนำตัวหน่อยยังไงครับเนี่ย
ครับผม ผมเอกนะครับก็เป็นผู้บริหารที่สยามนิสสันกรุงไทยอะครับ
นี่
ดูในส่วนของรถใหม่รถมือสองศูนย์บริการ บี พี ทั้งหมดอะนะครับตรงส่วนนี้
อ่าโอเค
แล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษเรื่องของ จี ที อาร์ ผมก็ดูแลอยู่ด้วยครับ
นี่ก็คุ้นเคยกับพี่เอกอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็วันนี้เอ๋รู้เรื่องราวว่าแบบเฮ้ยเรามีรถที่เราขับอยู่เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือนิสสัน
ครับ ครับ
คิกนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่คิกใหม่ล่าสุดนะปัจจุบันใช่ไหมครับ
เป็นเป็นคิกเจนหนึ่งครับ
เจนแรกนั่นเอง
ใช่ครับ
ลืมไปแล้วพี่เอก ลืมไปแล้วว่ารถมันดียังไงเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตพาเพื่อนๆครับมาลองขับขี่กันแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่เอกไปด้วยว่าเฮ้ยราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เรามาขับอยู่แบบนี้เพราะคันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราเราขับไปคุยไปเลยกันดีกว่านะครับโอเค
ได้เลยครับพี่เอ๋ยินดีครับ
เริ่มต้นคันเกียร์ของเรานะครับนี่ปัจจุบันเราลืมไปแล้วล่ะว่าเกียร์เดิมเขาเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นสติ๊กแบบนี้อ่ากดลงมาออกตัวเหมือนเดิมนะครับเท่าที่เราจำความได้คือเครื่องยนต์คันนี้เนี่ย
ครับ
เอาไว้มาปั่นไฟแล้วก็เป็นเทคโนโลยีคำว่า e-power ใช่ไหมพี่เอกเนาะ
ใช่ครับพี่เอ๋ใช่เลยครับ
เออแล้วก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบด้วยนะพี่เอกนะ
ใช่ครับ
นี่ เดี๋ยวต้องให้พี่เอกเท้าความหน่อยว่า อของเราเนี่ยจับพลัดจับผลูยังไงเราถึงได้รถดีๆแบบนี้มาอยู่ในมือครับเนี่ย
คือเราเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มือสอง ใช้แล้วนะครับ
อ่า
ภายใต้นิสสันมอเตอร์ประเทศไทย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นรถ รถผมใช้คำว่ารถยูสคาร์ที่เราได้มาจำหน่ายเนี่ย
ครับผม
ก็จะเป็นรถที่ที่ได้จัดหามาโดยนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย
อื
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ
ม
รถประจำตำแหน่งของของผู้บริหารในนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย
อ่า อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่ลูกค้าได้เลยแน่ๆเนี่ยลูกค้าสามารถรู้ประวัติรถ ที่ลูกค้ากำลังจะซื้อได้
อืม
นะครับลูกค้าจะจะรู้ถึง อ่าคุณภาพของรถ
อ่าฮะ
การเข้าเช็คระยะของรถทุกสิ่งอย่างนะครับรวมถึงประวัติการเฉี่ยวชน
อือฮึ อือฮึ อ๋อ
นะครับ
โอ้มันเช็คได้อยู่แล้วนี่เนาะเออมันเช็คได้อยู่
เช็คได้อยู่แล้วครับเพราะว่ารถเพราะว่ารถเนี่ยชื่อชื่อชื่อคือนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยดีกว่าเป็นเจ้าของรถคันนี้
คือถ้าตอนเนี้ย พี่เอกเอสนใจคันนี้นะ
ครับ
เอก็จะกลายเป็นแบบเป็นชื่อที่สองแน่นอนชื่อที่สองอ่าชื่อที่สองนะครับ
ชื่อที่สองต่อจากนิสสันมอเตอร์ อ่าอ่าอาจจะเป็นชื่อที่สามเพราะว่า พอเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นนิสสันกรุงไทยขั้นกลางก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะเข้าใจได้
นะครับ แต่ก็ยังภายใต้นิสสันทั้งหมด
โอเค
นะครับ
อ่าก็เท่ากับว่าเนี่ยแหละมันทำให้เอ๋อยากรู้เพราะว่าเอ๋มีข่าวว่ามันได้เวลาแล้วจริงๆนะเพราะว่าในตัวของ Nissan Kicks เนี่ยก็ออกมาหลายปีแล้วใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับพี่เอ๋
gen แหมรถผู้บริหารเขาก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะและ Kicks ใหม่ก็น่าสนใจเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้เอาในมุมแบบไม่ไม่บอกคนดูเลยนะ
ใช่
Kicks ใหม่กับ Kicks เก่าพี่เอกต่างกันเยอะไหม
อืมเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับระบบขับขี่เหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ
ก็คือ e-power e-power คือคือทุกวันนี้คือเราขับเราขับด้วยไฟฟ้าดีกว่าใช้คำนี้
อืม อืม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 
feeling ทุกอย่างเนี่ยคือการขับรถรถ ev ร้อย
อ่าฮะ
นะครับแต่แค่ว่าไม่ต้องชาร์จ นะครับโดยการใช้การเติมน้ำมันเข้ามาสู่เครื่องยนต์และให้เครื่องยนต์สันดาปที่มีอยู่ในในคิกเนี่ยเป็นแค่เพียงตัวปั่นกระแสไฟ
อ่า อ่าฮะ อ่านี่
นะครับเข้ามาสู่แบตเตอรี่
อ่าฮะ
นะครับแล้วการขับเคลื่อนผมใช้คำนี้ดีกว่าครับการขับเคลื่อนของคิกเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ ก็คือเป็นไฟฟ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ ครับ
นะครับเครื่องยนต์ที่มีอยู่แค่แค่เพียง เป็นตัวกำเนิดกระแสไฟแค่นั้นเอง
ที่เราวิ่งอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
อารมณ์มันเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะ
ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่เอ๋
เนี่ย คือมันมีความหนืดพี่เอ๋ยกเท้าออกมา
ใช่ครับ
มันของนิสสันเนี่ยเราใช้เป็นอะไรดีอะ e pedal หรือเป็น one pedal ครับตอนแรกเป็น
เป็น e
e ไหมเป็น e pedal
เป็น e-pedal ครับ ใช่ครับ
นะ นี่เพราะว่ามันจะไปเหมือนกับตอนนิสสัน Leaf
ใช่ครับใช่ครับ
นะเออนั่นล่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขับอารมณ์แบบ cruising แบบเป็นเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะลื่นๆเนี่ยคันเร่งเบาๆกดออกไปเราจะเห็นนะครับในหน้าจอเนี่ยจะมีรูปมาแบตเตอรี่นะครับเอามาให้เห็น
อืม อ่าใช่ครับ
เอากลับมาใหม่คราวนี้น่าสนใจแล้ว พี่เอกแล้วรถที่เราได้มาเนี่ยสภาพมันน่ะมันโอไหม
ก็อ่าจริงๆต้องใช้คำนี้ครับว่ารถทุกคันที่ที่ถูกคัดสรรมาเพื่อเพื่อส่งให้กับผู้จำหน่าย
ครับ
รถยนต์นิสสันใช้แล้วเนี่ยภายใต้ชื่อ
อืมอืม
Nissan Intelligent Choice
อ่าฮะ
เนี่ยก็จะเป็นรถที่ที่ถูกคัดมาแล้วจากนิสสันมอเตอร์เป็นหลัก
อ๋อ
นะครับหนึ่งเรื่องของเลขไมล์
โอเค อ่า
ไม่ได้สูงมาก
อ่าฮะ
นะครับสองแน่นอนอยู่แล้วครับรถของนิสสันมอเตอร์เองเนี่ย พนักงานรวมถึงผู้บริหารที่ใช้เนี่ยก็ต้องถูกบังคับในการเข้าเช็คระยะตามรอบของมัน
อืมอืม อื
นะครับ
ม
สามเรื่องของยางรถยนต์ต่างๆก็เปลี่ยนตามรอบอยู่แล้วเพราะเนื่องจากมันนิสสันมอเตอร์รู้กันอยู่พี่เอ๋มันเป็นบริษัทมาตรฐาน
อืม อ่าฮะแล้วเป็นรถประจำตำแหน่งอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับทุกอย่างมันก็จะมีรอบใช่แล้วเป็นรถประจำตำแหน่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่รถเอเองเฮ้ยไม่ต้องเข้าก็ได้เว้ยปีนี้ไอ้รถนี้
ถูกต้อง ต้องครับ แล้ว
ไม่ได้
แล้วโดยพนักงานของเขาเนี่ยผมว่าการใช้รถเนี่ยมันรู้ว่าตัวตนว่ารถคันนี้ใครใช้อยู่
อ๋อ
แน่นอนคนที่ใช้เนี่ยก็ก็ไม่ได้กล้าใช้รถแบบ
ถลุงเขาไม่มีอ่าไม่ใช่
ถลุงเหมือนรถเช่า อ่าปกติถ้าเกิดเป็นรถเช่ามันไม่รู้ว่าใครคือคนใช้
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะ
ใครก็ได้ละมีตังค์เช่าเช่าไปขับยังไงก็ได้มามาไม่รู้
อ่าใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นการการขับขี่มันไม่เหมือนกัน
โอเค
นะครับ ตรงส่วนนี้บวกกับบวกกับอ่าถ้าเป็นรถของนิสสันเองเนี่ยอ่าแล้วเวลาผมมาเป็นตัวแทนจำหน่ายผมจำหน่ายออกไปปุ๊บเนี่ยนิสสันเนี่ยเขาเพิ่มความมั่นใจให้อีก
ครับ อืม
เขารับประกันเพิ่มให้อีกสองปี
ยังไง อ๋อ คือมันไม่เหมือนเราซื้อรถเต็นท์หรือซื้อรถทั่วไปที่แบบเฮ้ยสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีโหนี่สองปี
ไม่เหมือนครับพี่เอ ใช่ คือ คือรถทุกคันของนิสสันเนี่ยมากน้อยขึ้นอยู่กับระยะเวลาแต่รถทุกคันที่เอามาจำหน่ายเนี่ยมันจะเหลือ
อ่าฮะ
warranty อยู่
โห
นิดหน่อยหรือบางคันก็อาจจะเหลือเยอะมันอยู่ที่ที่รอบในการเปลี่ยนรถของเขา
โอเคโอเคครับ
นะครับ เขา เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะนับจากวันที่ที่คุณรับรถออกไปแล้วนับสองปีเขาจะนับจากวันที่หมด
ครับ อืม
การรับประกันแล้วต่อไปเลยอีกสองปี
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าอะไรประมาณนี้
เนี่ยเอ๋มีความรู้สึกว่ารถเนี่ยช่วงล่างยังแน่นอยู่เลยอ่ะมาดูเลขไมล์แล้วแบบหืม แล้วมาขับเฮ้ยพี่เอกมันแน่นมากเลยนะ
<laughs> มันมันเช็คหมดครับแล้วก็
เออเออ
แล้วก็พอมาถึงมือมือผมเนี่ยผมต้องตรวจเช็คอีกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดรายการ
โอ้โห
ตามมาตรฐานของของนิสสันกำหนดไว้
โอ้โห
นะครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดรายการอะตัวอย่างสักอะไรบ้างครับเนี่ย
ช่วงล่าง
ช่วงล่างหนึ่งแล้ว
ครับอ่าโช้ครั่วไหม
อ่า
อ่าถ้าโช้ครั่วก็เบิกเปลี่ยนนะครับตรงส่วนนี้แบตเตอรี่
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับแต่โอเคถ้าเกิดเป็นคิกเนี่ยอาจจะ
เออเอออยากรู้
อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงอย่างคันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ย
อ่าฮะคันที่เหรอ
ตอนที่รับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันมันคือ gen หนึ่ง
อืม
gen หนึ่งมันมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่ที่ที่ตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ
ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทั้งชุดเลย
อันนี้คือเปลี่ยนแล้ว
คันนี้เปลี่ยนหมดเลยครับนิสสันมอเตอร์เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เปลี่ยนแล้ว โอ้โห
เปลี่ยนทั้ง ทั้งยวงเลยนะพี่เอ๋ไม่ได้เปลี่ยนแค่เฉพาะเป็นโมดูลนะ
โอ้โห โอเคอ่ะแน่นอนไม่มีซ่อมเป็นจุดๆอยู่แล้วเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ครับผม ใช่อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยครับ คันนี้คันนี้บอกตรงๆผมรับรถมาเนี่ยผมซื้อรถต่อเข้ามาจากนิสสันเนี่ย
เฮ้ย ครับผม
ผมยังจำหน่ายไม่ได้นะครับผมต้องใช้เวลาซ่อม เปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยประมาณเดือนกว่าเลยนะฮะ
อ่า โอ้โห
แต่โอเคแหละครับก็เราก็เข้าใจได้ว่าเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยออกไปใช้
อ่าฮะ
ให้ให้โอเคที่สุดเนื่องจากมันเป็นรถ e-power นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับให้กับผู้บริโภคมากขึ้น
อืม
นะครับ
แต่ที่เล่ากันแบบนี้เพื่อนๆไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะ
ทุกคันครับที่เป็นคลิกที่เอาเข้ามาครับ
เอาแบบนี้ได้ไหมพี่เอกพี่เอกมีคิกรุ่นนี้อยู่ในมือประมาณกี่คัน
บอกตรงๆเลยไหมพี่เอ๋
เออ
หมดเกลี้ยงแล้วครับเหลือคันนี้คันเดียวครับ
ตายแล้ว ทุกคนรู้หมด
เอาเข้ามาหมดเกลี้ยงเลยครับใช่ครับ
ตายแล้ว
แต่แต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับตรงส่วนนี้
อ่า โอเคโอเคก็ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวขึ้นเลขเบอร์โทรตอนนี้ให้แล้วก็รีบนะครับดูคลิปนี้แล้วรีบติดต่อมาเลยว่าคันนี้ยังอยู่ไหม
ครับผม ครับ
หรือคันนี้ไม่อยู่มีคันที่เป็นแบบนี้ไหมมาอีกนะครับมันจะมีทยอยเข้ามาครับในเป็นล็อตๆออกมาลองสอบถามกันดูโหแต่ว่าพอฟังแบบนี้แล้วอ่ะพอบอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเคลมแบตเตอรี่แล้วนะครับและการขับเนี่ยช่วงล่างแน่นปึกเลยอ่ะ
ครับผม ครับ
ดูแบบพวงมาลัยดูแบบ firm firm เอาจริงๆเหมือนกับตอนที่เอกเพิ่งไป test แบบรถป้ายแดงตอนใหม่ๆมาเลยมันแน่นๆแบบนี้เลยอ่ะพี่เอกโอ้โห
คือคือมันเป็นภายใต้นิสสันมอเตอร์พี่เอ๋
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ชื่อเสียงมันสำคัญนะครับ
อืมอืมอืม
รวมถึงรวมถึงหลาย ๆ อย่างสร้างความมั่นใจให้กับให้กับลูกค้า
อ่าฮะ
นะครับ ต่อให้มันจะเป็นรถ used แต่คุณได้ การ favor แบบรถใหม่
อืม
คุณได้การดูแลรักษารถเหมือนรถใหม่
อืม อ่าฮะ
นะครับ แต่คุณได้รถในราคาที่ย่อมเยาลงมา
อืม
นะครับ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเท่าที่ได้ลองขับเบื้องต้นนะครับ เอาง่ายๆพวงมาลัยเนี่ย ยังดูแบบเนียนๆเหมือนใหม่เลยอะ
ครับผม
พวงมาลัยไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม <laughs> เพราะอะไรไหมพวงมาลัยเนียนมาก
ไม่ได้เปลี่ยนครับพี่เอ๋ แต่แต่ข้อดีของมันคือมันเป็นหนึ่งคนใช้ต่อหนึ่งคันไงครับ
อ่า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 เราเข้ารูนี้ดีกว่าอ่าครับ
ถูกไหมฮะ อ่าเข้านี้ได้ครับ คือมันเป็นหนึ่งคนใช้ต่อหนึ่งคันไงฮะสำหรับผู้บริหารของนิสสันมอเตอร์
ครับ เออ อืม อืม
นะครับ มันไม่ใช่เป็นรถกิจกรรม
อ่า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 
ที่แบบอ่าใครมาหยิบไปใช้ ใครมายืมไปใช้อ่าไม่ใช่รถสื่อด้วยพี่เอ๋
ไม่ใช่รถสื่อด้วยไม่ใช่รถสื่อ ไม่ใช่รถสื่อไม่ใช่รถเทส
คือรถกลุ่มคือรถกลุ่มที่นิสสันเอามาขายมันเป็นรถรถประจำตำแหน่งคือ คือตอนรับมาพี่ผมรู้เลยนะ ว่าใครใช้อยู่อ่ะผมมันมีชื่อ end user พนักงานคนไหนที่ใช้อยู่ตำแหน่งไหนที่ใช้อยู่เลยนะพี่
เออ เบาะยังดีอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เนี่ย ตรงปีกเบาะอ่ะ เนี่ย บอกเพื่อนๆเลยว่าคันนี้น่าสนใจพี่เอก
ครับ
คราวนี้คำถามอันนี้ต้องโยนกลับไปที่นิสสันกรุงไทยแล้วโอเค
ครับ
เมื่อกี้นี้พี่เอกกล่าวตอนต้นว่า โอ้โห เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในของ จี ที อาร์ ด้วยมีจี
ครับ
อาร์ ด้วย การดูแลรถทั่วไปเนี่ย พี่เอกเลือกไหม หรือว่าทุกคนก็ได้ความดูแลรักษารถเวลาเข้ามาที่นิสสันกรุงไทยได้รับบริการเหมือนกัน
รับบริการเหมือนกันหมดครับตรงนี้
อืม
นะครับ เราเราไม่ได้เลือกว่าลูกค้า จี ที อาร์ เราจะดูแลมากกว่าเป็นพิเศษนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเรามองอย่างเดียวครับ คือลูกค้านิสสันกรุงไทย
อ่า
นะครับ ก็จะได้ condition เดียวกันหมด และและเป็น condition ที่ที่เหนือเหนือกว่าเหนือกว่ามาตรฐานดีกว่าครับ
อ่าฮะ
ผมใช้คำนี้
อ่าฮะ อืม ก็คือได้เหมือนกันหมดปกติเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มั่นใจได้ เวลาเราซื้อไปแล้ว เวลาเข้า service แต่เอแอบรู้มาอีกอย่างหนึ่งนะ นิสสันกรุงไทยเนี่ย ได้รางวัลเยอะจังเลยพี่เอก ยอดขายอะไรก็ได้ด้วยนี่
ก็ ก็ส่วนหนึ่งครับมันเป็นมันเป็น direction ตรงอะนะครับ แล้วก็เป็นเป็นนโยบายหลักของของผู้บริหารนะครับ
อ่าฮะ อ่า
เรื่องของการบริการเนี่ยเป็นเป็นที่หนึ่งใช้คำนี้ดีกว่าครับ
อืมอืม
คือเราคือเราจะไม่ได้มองถึงถึงเงินที่เราจะต้องเสียลงไป มากกว่าความรู้สึกของลูกค้า
อ๋อ ว้าว
นะครับ ซึ่งซึ่งพี่เอ๋อยู่ในวงการพี่เอ๋รู้อยู่แล้วแหละ
อ่าอ่ารู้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 
บางที ลูกค้าเข้ามาก็ต้องมานั่งหาความจริงนี่นี่นู่นนู่นนั่นนั่นกว่าจะทำให้กับลูกค้าออกไปสุดท้ายมันจบลงที่มันก็ต้องทำ
ครับ อืม อืม อืม
แต่มันสิ่งที่มันได้มาระหว่างทางคือการเสียความรู้สึกไปแล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่เราแต่เรามองว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในอยู่ในหลักการของเหตุผล
สู้เรา ครับ
นะครับ คือผมใช้คำนี้ครับว่ารถอ่ะมันหลอกกันไม่ได้ครับ อะไรเสียอะไรมีปัญหา
อืมอืม อืม
อาการแบบไหนมันหลอกกันไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับพี่เอ๋เราก็เลยจะจะพยายามดำเนินการให้กับลูกค้าก่อนเลยนะครับ
ก็เหมือนที่พี่เอกบอกเมื่อกี้นี้ว่าเจ้านิสสันคิกหนึ่งเนี่ย หลายคนจะพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่เยอะมากเลย
ใช่
ก็ทำการเปลี่ยนเคลมให้เรียบร้อย
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนทั้งชุดเลย
ก็ใช้งานได้ปกติเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ลองขับมา
ครับ
โโหมันดูโอเคมากอะมากจริงๆนะอันนี้ไม่ได้แบบมากมากแบบอวยนะเพราะว่าดูดิการขับเอย feeling การขับมันเหมือนรถที่แบบ เอ๋ไปเป็นรถ test ป้ายแดงอะโอเคเลยอันนี้โอเคเลย
คือเราคือเราพิสูจน์ได้เลยครับว่าเฮ้ยตรงจุดไหนความหนาของสีเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเรากำลังจะบอกว่าความหนาของสีเนี่ยมันมันตอบโจทย์ของมันอยู่แล้วว่าอย่างเช่น
อืม อืม
อาจจะมีการเก็บสีต้องบอกก่อนว่ามันมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีการเก็บสีเพราะว่ารถเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอาจจะมีเฉี่ยวนิดๆน้อยๆแต่พอเก็บสีปุ๊บเนี่ย
อ่ามันต้องมีมันต้องมี ครับผม มีร่องรอย
ค่าของสีมันก็จะขึ้นมาหนาไม่ได้เยอะมากนิดเดียว
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีการชนหนักแล้วมีการโป๊สี
อ่า
โอ้ คือ standard ของมันเนี่ยวิ่งยิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยไมครอน
ครับ
ถ้าเกิดมีมีโป๊เนี่ย คุณเอาเครื่องวัดเข้าไปปุ๊บอะทะลุระดับสามร้อยขึ้นเลย
โอเคอันนี้ก็จะรู้แล้วว่ารถทำมาหนัก
อันนั้นชัดเจนมาก ใช่
อ่าเราก็จะเฮ้ย
รถโป๊มา
แม่งยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้อ่าโอเคเท่ากับว่ามั่นใจได้ครับเพื่อนๆว่าจากที่ได้มาลองขับขี่แบบนี้แล้วก็ได้เห็นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับพี่เอกครับพี่เอกลองบอกแบบถึงแบบนิสสันกรุงไทยหน่อยของเราทำอะไรบ้างและถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้อยากนิสสันคิกอยากได้รถมือสองยูสคาร์รุ่นอื่นมีอะไรบ้างพี่เอก
ใช่เลยใช่เลย ก็อ่า เรา เรามีจำหน่ายทั้งรถใหม่นะครับ
อ่าฮะ
รถมือสองเนี่ยเรามี สต็อกรถค่อนข้างเยอะมาก น่าจะเยอะที่สุดในประเทศแล้วด้วย
อืม โอ้โห
นะครับ แทบจะทุกยี่ห้อเรามีหมด ทุก segment เรามีหมด
อ่าฮะ อืม
นะครับ ตรงส่วนนี้อ่าแต่รถทุกคันของเราก็ยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างรถทุกคันของเราเนี่ยเป็นรถที่สามารถดูประวัติได้ทั้งหมด
อืม
นะครับ ทีมงานเราเนี่ยสมมติ ลูกค้าเข้ามาดูรถคันนี้ปุ๊บต้องการถามหาประวัติคันนี้ ทีมงานเราสามารถปริ้นออกมาให้ลูกค้าได้ดูเลยว่า ผ่านการเช็คระยะมากี่ครั้งแล้ว เช็คที่ศูนย์อะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างโตโยต้า
อืม
ก็ออกมาจากศูนย์โตโยต้าได้เลย
อ๋อโอเค
นะครับถ้าเป็นนิสสันก็ออกมาจากศูนย์นิสสันเราได้เลย
โอเค
นะครับต้องบอกก่อนเผอิญว่าเราโดยโดยความที่เราเราเป็นเครือเราเป็นกรุ๊ปเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ในการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้น
อือฮึ อันนี้คือจุดเด่นเลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะมั่นใจกับการใช้อ่าซื้อรถกับเขา
ใช่ครับพี่เอ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเคแล้วเวลาจะมาดูครับอยากจะมาดูอยากมาเห็นรถคันนี้ดูได้ที่ไหนครับพี่เอกครับ
เอ่อ จริงๆโชว์รูมเราอะครับอยู่รามอินทรากมสี่นะครับแต่เดี๋ยวเรากำลังจะย้ายในส่วนของรถยนต์มือสองรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยไปอยู่ที่บริเวณศูนย์รถยนต์ออโต้คาซ่านะครับรามอินทรากมเจ็ด
อ่า อ๋ออ๋อ
ประมาณช่วงเดือนหน้า นะครับรถทั้งหมดเนี่ยเราจะ
โอเค
move ไปอยู่ตรงนู้นทั้งหมดละ
โอเค
นะครับ
คือที่เป็นรถยูสคาร์เราจะย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะครับก็ไปดูตรงนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนรวม
รวมรถยนต์มือสองทั้งหมดเลย
รถยนต์มือสองเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เอกครั้งหน้าพี่เอกจะพาทุกคนครับไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับ
เอาละเราก็คงเห็นแล้วนะครับว่า Nissan Kicks Gen หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างคันนี้นะครับ แอบบอกแบบนี้ก่อน ไมล์คันนี้ที่ดูด้วยตาเนี่ยตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนโลแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็การทำงานหรือการขับขี่ตอนนี้เฮ้ยพี่มันแทบจะไม่ออกเลยว่ามันแสนเลยนะ มันดูแบบโอเคมากๆ มันใช้งานได้แบบ
เหมือนออกใหม่เลยครับ
ปกติเออเออเนี่ยดูดิเร่งเร่งเร่งเนี่ยเร่งครับเร่งปื๊ดปื๊ดคือรถมัน smooth และเครื่องยนต์เองตอนนี้ที่เราลองนะ เครื่องยนต์เองก็ไม่ได้แบบ คือมัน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 แทบจะไม่สึกหรอมากอะแค่เราดูแลตามระยะการขับขี่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เอ๋
มันไปจ่ายแค่ปั่นไฟให้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ยินเห็นไหมเราคุยกันอย่างเงี้ยเงียบไหม
ใช่ครับ
การเก็บเสียงมันแบบ
ใช่ ใช่
เฮ้ย มันดูดีมากเลยอ่ะ
มัน มันก็คือรถ อี วี นี่แหละครับ
โอ้เนี่ยอยาก
แต่แค่ว่าอี วี ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จง่ายต่อการใช้ชีวิตประจำวันใน
เออ
ปัจจุบันนี้
นี่โอเค
แค่นั้นเองผมใช้คำว่าปัจจุบันนี้ผมไม่ได้บอกว่า อี วี ไม่ดีนะครับหรือยังต้องไปเสียเวลาชาร์จไฟแต่แต่มันเราคุยกันบนความจริงว่าปัจจุบันเนี้ยมันมันยังมีความลำบาก
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเพื่อนๆพิจารณาตรงนั้นแต่ใครที่มีความลำบากในการเรื่องของการแบบไปชาร์จนะหรือที่บ้านติด
อ่า ใช่
wall charge ไม่ได้เนี่ยแนะนำครับนิสสัน Kicks เป็นคำตอบของเพื่อนๆทุกคนเลยโอเควันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่เอ๋ครับ
โอ้โหให้เรามาได้ลองสัมผัสจริงๆรถเขาไม่ได้ให้ขับแบบนี้นะครับเราก็ขอตื้อมาเอามาลองขับให้ดูหน่อยนะ
<laughs> ก็อยากให้เห็นความจริงเลยครับว่าเออรถมันเราไม่ได้มานั่ง
นะครับ เออ
อ่าหลบตรงนี้หลบตรงนู้นนะครับ
ใช่ใช่โอเคเอาล่ะคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับคลิปหน้าพี่เอ๋จะพาทุกคนเนี่ยไปท่องกับรถมือสองเนี่ยจะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนยังไงติดตามกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ